สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Gaokun และ Roblox DigimonMaster ซีรีส์สั้น EP ที่ 28 นะครับ เย้ episode นี้เนาะก็ต้องบอกว่าเป็นการตามหานะครับ ตัวจากครั้งที่แล้ว แต่เป็นในส่วนของ Blast Mode นะครับผมก็คือ Beelzebumon นะครับ Blast Mode เนาะบวกกับโหมดขับขี่นะครับผมเนาะโอเค ถ้างั้นเราไปดูวิธีหากันเลยนะครับผม ซึ่งวิธีหาเนี่ย เอาหาตัวก่อนเนาะ ซึ่งผมต้องบอกว่าวิธีหา Beelzebumon เนี่ย Blast Mode เนี่ย ต้องบอกว่าง่ายมาก ง่ายกว่าครั้งก่อนอีก เท่าที่ผมคิดนะ แต่อันนี้ต้องมาดูก่อนว่า Data drop ที่ไหนนะครับเนาะ ซึ่ง Data นะครับจะ drop ที่ Infinite Mountain เนาะ ก็จะเป็นตัวทางด้านขวามือเลยนะครับที่ drop เนาะ เป็น Blast Mode ของ Beelzebumon นะครับผมเนาะ quest นะครับผมก็จะอยู่ที่ Infinite Mountain เนี่ยแหละ quest นะครับจะต่อจากครั้งที่แล้วเนาะ จะเป็นอันนี้จะเป็น quest ที่7/8นะครับ ซึ่ง quest จะมี 1 ตัว แต่ว่ามี2 quest นะครับ ก็คือ quest E และ quest F นะครับผม ซึ่ง quest E เนี่ยจะเป็น quest ที่ได้ตัวเนาะ ซึ่งเราจะต้องตี Beelzebumon Blast Mode นะครับ 10 ตัว แค่นั้นเลย ซึ่งผมต้องบอกว่าง่ายมาก ประมาณ 5 เฉลี่ยโดย 5 นาที เราทำ quest ได้ตัวเสร็จ แค่นั้นเลย แต่ที่มันแบบยากเลยนะ คือ quest ของโหมดขับขี่ทุกคน quest ของ Behemoth Riding นะครับ หรือก็คือชื่อ quest จะเป็น Behemoth Upgrade เนาะ อ่ะ ซึ่ง Behemoth Upgrade เนี่ยจะเป็น quest F quest ก็จะต่อจากครั้งที่แล้วเหมือนกันเป็น2/3 quest นะครับก็คือให้ตี Behemoth Upgrade หรือก็คือ Beelzebumon Blast Mode ที่มันขี่รถอยู่นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่ายากมาก ไม่ใช่ยากในที่ของความแบบว่า ตีมอนไม่เข้าหรืออะไรนะ แต่เป็นความยากของการเกิด ทุกคน มันเข้ามาเมื่อวานเนาะ ผมเล่นตอนเช้า ประมาณ 11 โมงกว่าๆ 11 โมงเกือบจะเที่ยงแล้วแหละ ไม่กว่า ผมตีไปได้ 9 ตัว ประมาณ 11 โมงถึงเกือบบ่ายอ่ะ เกือบบ่าย ผมตีไปได้ 9 ตัว แล้วผมต้องไปทำธุระต่อใช่ไหม ผมก็กลับมาตอนคืนเพื่อจะมาทำอีกตัวเดียว เราจะได้อัดคลิปแล้วลง ปรากฏว่า quest มันหายครับ ผมก็เลยต้องมานั่งเคลียร์ใหม่เลย ตั้งแต่หลังจากที่ผมลงไลฟ์เมื่อวานอะ3 ทุ่มกว่า จนถึงเที่ยงคืนกับตีหนึ่ง ผมเพิ่งทำ quest เสร็จของ Behemoth Riding ทุกคนคือแบบมันสุดจริงๆอะ คือแม่งเกิดยากแบบยากมาก ถ้าใครจะทำก็สู้ๆนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่ทำก็ใช้พลังเงินแค่นั้นแหละ มันยากจริง ถ้าไม่มีคนแบบไปเกณฑ์เพื่อเดินวนเพื่อให้มันเกิดอ่ะ คือยากมาก ผมบอกแค่นี้เลย โอเค เท่านี้เราก็จะได้ในส่วนของ Beelzebumon Blast Mode กับโหมดขับขี่เนาะ แค่นี้เลยทุกคน ง่ายไหม ง่ายมาก แล้วทุกคนสังเกตอะไรไหม ว่า เฮ้ย quest มันยังมีต่ออีก คือ quest ที่ 8 quest สุดท้าย และ quest ที่ 3 quest สุดท้ายในโหมดขับขี่ เพราะฉะนั้นแล้วผมเดานะว่าร่าง X เนี่ย จะต้องมีโหมดขับขี่แน่นอน ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าร่าง X มีโหมดขับขี่มันจะเป็นยังไง แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรถธรรมดาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะฮะ ก็ต้องรอชมกันต่อไปว่าเขาจะอัปเดตมาเป็นแนวทางไหนเนาะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เกาด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใน community ของDigimonMaster Roblox ใน YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ หรือว่าบางคลิปทุกคนคอมเมนต์กันในคลิปนั้น ผมก็อาจจะไปไล่ตอบ แต่อาจจะช้าหน่อยนะครับผมเนาะ และถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย